มีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าในช่วงเดือนกันยายน FED จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าอาจจะขึ้นที่ตรงนี้ เพราะว่าดูจากคำพูดของ FED นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของอะไรหลายอย่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของ FED ด้วยกันนะครับ ว่านโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ FED เนี่ยมีแนวโน้มที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเราต้องไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน เรามารับชมในตัวข่าวด้วยกันนะครับ เนื่องจากการเติบโตของเศรษฐกิจในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ก็ ก็ผกผันเนาะกับในไตรมาสที่สอง ในไตรมาสที่สองเนี่ยรู้สึกจะติดลบ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เราก็เราเห็นแล้วเรื่องของ จี ดี พี เนาะผลิตภัณฑ์มวลรวมในไตรมาสในช่วงที่สองนะครับ ในการประชุมในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย เขาก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ อีกครั้งหนึ่งแน่ในช่วงเดือนประมาณกันยายนนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน อาจจะมีการขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขา อ่านักวิเคราะห์อะครับ เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็มีการวิเคราะห์นะทางการแกะคำพูดของ FED นะครับ หรือเจอโรม พาวเวลนะ เขาบอกว่าข้อมูลบางอย่างมันมี มันมีข้อมูลที่ ที่แฝงอยู่นะครับ ขนาดใหญ่ที่ผิดปกตินะครับ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้นะครับ เขากำลังที่จะ พิจารณาดูนะครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นแน่นะครับ เนื่องจากค่า จี ดี พี ค่า non farm payroll ซี พี ไอ นะครับ มันก็ไม่ได้สอดคล้องกันนะครับ มันก็เหมือนกับไม่ใช่เป็นตัววัดที่แท้จริงนะครับ แต่เขาก็รู้อะนะครับว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นข้อมูลใต้น้ำอะที่ผิดปกติอยู่ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะครับ ผู้เป็นผู้ประกอบการทั่วไปหรือกูรูทั่วไปเขาก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงจะเติบโตกับทางเศรษฐกิจที่ช้าลงด้วยนะครับ และเขาก็บอกว่ามันยังเป็นบวกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมถึงแม้สถานการณ์ก็เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ รายงานการประชุมนะครับ ได้ระบุว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะมีนักลงทุนสนใจต่อความเสี่ยงด้านลบของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ ในแง่ของความเป็นไปได้ของการ ช็อตนะครับ จากราคาต่างๆนะครับ ซึ่งประเทศและปัจจัยเนี่ยก็ยังคงน่าประหลาดใจต่อเงินเฟ้อเนาะ หุ้นมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับ จากข่าว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยสูญเสียประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ และ NASDAQ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ คือเราเห็นแล้วว่ามันไม่ค่อยมีการขยับของหุ้นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอัตราพื้นฐานอะไรพวกนี้มัน มันเหมือนกับไปต่อไม่ได้นะครับ เนื่องจากเศรษฐกิจอะนะ เศรษฐกิจเนี่ยเป็นเป็นตัววัดเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเศรษฐกิจดีหุ้นมันก็จะไปต่อได้ แต่หุ้นเนี่ยมันเหมือนกับมีคนเล่นทั้งสองทางนะครับ คือเล่นทั้ง spot ทั้ง short นะครับ หรือ future นะครับทำให้หุ้นเนี่ยมันโดนตรึงราคาไว้อยู่เท่านี้ ก็เหมือนกับ Bitcoin เหมือนกันใช่ไหมนะครับ Bitcoin มีการลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ Bitcoin ก็เผชิญการทดสอบที่ราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีนักวิเคราะห์จาก Global Block นะครับ เขากล่าวว่ารายได้บริษัทจะมีบทบาทต่อการเคลื่อนไหวตลาดในอนาคต ฉะนั้นทอม เอเซเย่นะครับ ผู้ก่อตั้ง Seven Report Research นะครับ เขาก็เขียนไว้เป็นตัวย่อเมื่อวันพุธว่าตลาดต้องการเห็นรายได้นะครับ และคำแนะนำที่ดีขึ้นจากผู้ค้าปลีกรายใหญ่ที่เหลือ หมายความว่า ต้องเป็นผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะครับ ต้อง อ่า ต้องมีรายได้ที่ดีนะครับ มี passive income ที่ดี เขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากผลรายงานผลประกอบการในไตรมาสในวันนี้นะครับ รวมถึงรายงานการประชุมของ FED ได้ประกาศในบ่ายวันนี้นะครับ หากราคาล่าสุดนะครับ สูงขึ้นในหุ้นจะดำเนินต่อไปเห็นไหมนะครับ เอ เอเซเยเลยเขียนไว้นะครับ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะพร้อมกับ เจอกับสถานการณ์การดึงกลับครึ่งหลังนะครับของสัปดาห์ เนื่องจากหุ้นกลายเป็น ซื้อนะครับในระยะสั้นนั่นเอง และก็ไม่มีตัวเร่งปฏิกิริยาเชิงบวกนะครับที่มีความหมาย โอ้โหคำนี้นะครับ เจ็บแสบนะครับ หมายความว่า ถึงแม้ว่า FED อ่ะจะมีการ พยายามเร่งนะครับ คือเหมือนกับปล่อยนโยบายให้ ให้เศรษฐกิจอ่ะมันดูดี ใช่ไหมหุ้นมันสามารถขึ้นไปต่อไปได้ Bitcoin ก็สามารถขึ้นต่อไปได้ แต่ปัญหาคือว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงนะครับ พอเศรษฐกิจไม่ดีจริงใช่ไหมหุ้นมันก็ไปต่อไม่ได้ มันไปได้ราคาหนึ่ง Bitcoin มันไปได้ราคาหนึ่งนะครับ แล้วผลปรากฏว่าพอมันไปได้ราคาหนึ่งอ่ะ ทำให้มันมีผู้เล่นบางกลุ่มเข้ามานะครับ คือผู้เล่นที่มีเงินหนามากๆ คือต้องการที่จะคุมตลาดนะครับ คุมทางด้านระยะสั้นใช่ไหมทางด้าน future short นะครับโห short กันกระจายเลยนะครับ เราเห็นว่า Bitcoin ไป สองหมื่นห้าพัน Ethereum ไปถึง สองพัน เสร็จแล้วก็มีการ short มาไม้ใหญ่ลงมาเลยนะครับ ตรงนี้เราทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจมันไปต่อไม่ได้ นะครับ แล้ว มันจะทำยังไงอะนะครับ Bitcoin เจอการทดสอบครั้งใหญ่ที่ สองหมื่นสามพัน อะ ถ้าล่วงลงกว่านี้ สองหมื่นหนึ่งพัน สอง สองหมื่นสองพัน มีสิทธิ์ร่วงกว่านี้ได้ นะครับ เอายังไงดีนะครับแต่เราก็เห็นแล้วจากบทหลายบทวิเคราะห์นะครับว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันไปต่อไม่ได้นะครับฉะนั้นความหวังเดียวตอนนี้คืออะไรหุ้นเปล่า นะครับทองคำหรือไม่หรือคริปโตนะครับถ้าตอบนะครับ ก็ทองคำกับคริปโตนั่นแหละแต่คริปโตมันแฝงไปด้วยไอ้นั่นเนี่ยครับเขาเรียกว่า productivity นะครับคือพวกอ่าโปรเจกต์พวกสินค้าต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นดังนั้นคริปโตเป็นคำตอบเดียวนะครับผมบอกเลยว่าเป็นคำตอบเดียวที่จะสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันยากแล้วนะครับก็ต้องปล่อยให้มัน อ่าดอลลาร์มัน panic ไปเลยนะครับแล้วก็คริปโตเนี่ยเข้ามาแทนรวมถึงเศรษฐกิจอะไรที่อยู่ในคริปโตมันก็จะ มีผลต่อ มีผลต่อโลกนะครับคนก็จะใช้คริปโตมากขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าในเดือนกันยายนนี้มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างอย่างเช่น The Merge มานะครับนักลงทุนสถาบันคิดยังไงรวมถึง การประชุมของ FED เนี่ยผมเชื่อว่าในเดือน กันยายนนี้เขาตึกบอกว่าเต็งหนึ่งไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหมายถึงจะขึ้นแน่นอนที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผลปรากฏว่า ถ้าเป็นอย่างที่ไมโนแกสบอกนะฮะว่าเฮ้ย มัน พอเวลาเงินเฟ้อนะครับมันไประดับหนึ่งแล้วอะแล้วมันแก้ไขไม่ถูกทางนะครับคือ FED พยายามลดอัตราเงินเฟ้อแล้วไม่สามารถที่จะทำให้ เศรษฐกิจกลับมาได้ นะครับพยายามควบคุมเงินเฟ้อแต่ไม่ยอมให้เศรษฐกิจกลับมาได้เนื่องจากสงครามจีนกับไต้หวันอีกใช่ไหม นะครับ ก็ ถึงข่าวนะครับดอลลาร์เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแล้ว FED จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ นะครับส่วนตัวผมผมไม่ได้มองเรื่องของการเลือกตั้งเลยนะ นะครับไม่ค่อยมองเรื่องของการเลือกตั้งเท่าไหร่แต่ผมมองเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยเนี่ย จะขึ้นต่อหรือเปล่าไหวหรือเปล่านะครับมันมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่แฝงเอาไว้อยู่ที่ FED มันบอกว่าเป็นข้อมูลใหญ่นะเจอโรมพาวเวลบอกเป็นข้อมูลที่ใหญ่มากๆเป็นข้อมูลที่ ดูมีคลื่นใต้น้ำนะครับระลอกขนาดใหญ่เศรษฐกิจมันไปไม่ได้ นะครับเสร็จแล้วต้องทำยังไงนะครับก็คือ ก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ย <laughs> ทำอะไรได้นะครับหรือไม่ก็หยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปบางจังหวะ นะครับให้เศรษฐกิจมันหายใจใช่ไหมนะครับ ก็ต้องแล้วแต่ทาง FED แล้วแหละนะครับเขามีองค์ประกอบมีเครื่องมือ ตัวชี้วัดเศรษฐกิจมีอะไรที่สามารถที่จะ จะแก้ไขได้นะครับบ้างนะครับหรือถ่วงเวลาไปได้บ้าง เอาแหละเราเห็นในตรงนี้นะครับว่าความเสี่ยงทุกอย่างมันเกิดขึ้นแน่แต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไงนะครับผมเชื่อว่าคริปโตตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะรับมือได้ อย่างอื่น ยากมากนะครับไม่มีอะไรมาแทนคริปโตได้คริปโตคือที่หนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่า เศรษฐกิจจะไปยังไงต่อนะครับแต่คริปโตมาแน่เอาแหละสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับแล้วเราก็มีกลุ่ม Bitcoin Ethereum ด้วยทักมาที่เพจได้เลยและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับจาก Coin New Moon เท่านั้นสองคือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรดหนึ่งครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับเสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์มเพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับและจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับคือมีการประกาศเนาะแล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิปเอาละครับใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับเป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน